เทโลเมียร์กับโรคปอด ทีนี้เรามาดูว่ามันมีโรคอะไรบ้างที่เกี่ยวกับปอด อันดับแรกเลยก็คือวัณโรค ก็จะพบได้ว่าผู้ป่วยวัณโรคปอดส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็มักจะมาด้วยอาการไอ แล้วก็มีเสมหะร่วมด้วย โรคถัดมาที่เราคุ้นเคยกันดีอีกโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับปอดก็คือโรคปอดบวมนั่นเอง ปกติปอดเราจะทำหน้าที่คล้ายๆฟองน้ำยืดหยุ่นได้ดี แต่ปรากฏว่าถ้ามีอาการบวมขึ้นมาแล้วปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาได้เลยถัดมาก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งนะ ก็คือภาวะการอักเสบที่หลอดลม ซึ่งก็จะเจอได้บ่อยมากเลย สาเหตุก็จะเป็นแบบเรื่องพื้นๆที่เรารู้จักกันดีก็คือการแพ้ฝุ่น หรือโรคภูมิแพ้ทั้งหลาย เราคงคุ้นเคยกับโรคการติดเชื้อโควิดอยู่แล้วเนาะ ก็คือจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานของปอดนั่นเอง อีกโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นเอง หรือบางทีก็จะเรียกว่าโรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอุดกั้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการสูบบุหรี่เป็นหลักชัดเจนนะคะว่าผู้คนที่มีความยาวของเทโลเมียร์ที่ยาวกว่าเนี่ยจะมีสมรรถภาพการทำงานของปอดที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนที่มีเทโลเมียร์สั้น คนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะเกิดภาวะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือโรคหอบหืดเนี่ยได้มากกว่าคนที่มีความยาวของเทโลเมียร์อยู่ในระดับปกติ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองเกี่ยวกับเทโลเมียร์รักษาความยาวของเทโลเมียร์ไว้ให้ได้ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมให้ได้มากที่สุด ไม่ปล่อยให้สั้นช้าลงไปตามธรรมชาติเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของปอดเนี่ยด้อยลงไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะหายใจได้ไม่เต็มที่ผลสุดท้ายพละกำลังทั้งหลายมันก็จะลดน้อยลง เพราะสิ่งเหล่านี้มีความต้องการออกซิเจนช่วยในการทำงานอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ